สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน FC ทุกคนนะครับ เพื่อนเพื่อน ที่ติดตาม ไร่สมใจอยู่นะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ พบกันในตอนเช้าเวลาก็ประมาณ8 โมงนะครับตอนนี้8 โมง วันนี้นะครับผมก็จะมาถ่าย คลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ไอ้นี้ที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือเป็นอ้อยสุพรรณบุรี1นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ของผมนะครับ <laughs> อันนี้ของพี่หลวงผมนะครับ ไม่ใช่ของผมเองนะครับ ที่คลิปก่อนนะครับ ที่ผมเคย พูดคุยกับเพื่อนๆว่าการปลูกอ้อยสุพรรณบุรี1นะครับก็คือไม่จำเป็นต้อง ปลูกหลายตา นะครับไม่จำเป็นต้องปลูกหลายท่อนแล้วก็หลายตา วันนี้ก็จะให้ ท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆที่สนใจในเรื่องการปลูกอ้อยได้ดูกันนะครับ ว่าอ้อยสุพรรณบุรี1เนี่ย เราไม่จำเป็นต้อง ปลูกหลายตา แต่ถ้าเราปลูกหลายตาหลายท่อนก็ไม่มีใครห้ามนะครับ ก็ไม่มีปัญหาแล้วแต่ว่า แต่ละคนจะชอบปลูกกันแบบไหน แต่ว่าวันนี้นะครับ ผมจะให้เพื่อนๆมาดูว่าการปลูกก็คือบางหลุมใช้แค่ตาเดียว และก็บางหลุม ใช้สองตานะครับ มาดูผลนะครับ มาดูการงอกการเจริญเติบโตการแตกกอ ว่าปลูกแค่ตาเดียวหรือว่าสองตาเนี่ยเขาจะแตกกอออกมายังไงบ้างนะครับ ตอนนี้อ้อยนี้นะครับอายุ ประมาณ เท่าไหร่แล้วพี่หลวง
3 เดือน
ประมาณ3 เดือนนะฮะ ประมาณ3 เดือนนะครับ เราก็มาดูความเจริญเติบโตกันนะครับ อ้าวเดี๋ยวมาดูกอแรกกันก่อนนะครับ ก็คือ เนี่ยครับ นี่ให้ดูนะครับก็คือนี่ก็คือ2 ตานะครับ2 ตา เนี่ยครับปลูกแค่2 ตา ดูการเจริญเติบโตนะครับดูการแตกกอของเขานะครับเพราะว่าเหมือนอย่างที่ผมอธิบายให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับว่าอ้อยพันธุ์นี้คือเขาแตกกอดีแตกกอเยอะ ก็เลยว่า ไม่จำเป็น ต้องปลูก หลายตานะครับถ้าปลูกหลายตาเนี่ยก็คือมันจะขึ้นเยอะขึ้นแน่นจะทำให้ลำเล็ก นะครับแต่ปลูกสองตาเนี่ยครับก็คือมันจะไม่แย่งอาหารกันแล้วก็ มันจะแตกกอดีมากนะครับนี่ดูนะครับ สองตา นี่ก็1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15สองตานี่ก็ขึ้น15ต้นนะครับ นี่15ต้น นะครับดู แต่ละกอนี่2ตาทั้งนั้นนะครับ นี่ดูการแตกกอนะครับในแต่ละกอ นะครับ ก็คือ2ตาเนี่ยก็คือ10กว่า10กว่าทั้งนั้นนะครับ เนี่ยครับดูแต่ละกอนะครับ อันนี้เฉพาะกอนี้นะครับนี่ต้นนี้ก็ขึ้นมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15อันนี้ต้นเดียว อันนี้ตาเดียว10ขึ้นมา15ต้นนะครับนี่แตกหน่อออกมาทั้งหมดรวมต้นแม่15เลยนะครับเนี่ย นี่ดูนะครับ ดูแต่ละกอนะครับสวยงามพระราม8เลยนะครับ นี่แหละครับเพราะว่า นี่ดูครับ นี่ นะครับดูการแตกกอในแต่ละ กอในแต่ละต้น นี่ ก็คือ ปลูก2ตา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 เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆได้มาดู ปลูกตาเดียวกันบ้างนะครับ นี่ ตาเดียว นี่ดูตาเดียวนะครับ ดูกอนี้ที่ว่าปลูกตาเดียวนะครับ ก็คือปลูก2ตานั่นแหละครับ แต่ว่ามันตายซะตาหนึ่ง เนี่ยครับมันตายซะตาก็เลยเหลือตาเดียวแต่พอเหลือตาเดียวก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับนี่ มันก็แตกมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ตาเดียวแตกออกมา14ลำนะครับ14ลำ นะครับ14ลำดูแต่ละกอนะครับ นี่แหละครับ ผมเลย บอกกับเพื่อนๆว่านะครับไม่จำเป็นต้องใส่เยอะนะครับสุพรรณบุรี1นี่ดูนะครับ นี่นะครับหลุมละ2ต้น2ต้นนะครับคือต้นแม่2ต้น2ต้นปลูก2ตา นะครับ ในแต่ละหลุมแต่ละกอก็มันจะแตกออกมาแบบนี้แหละครับนี่จะแตกออกมาแบบนี้ นะครับ ก็คือวิธีการปลูกก็เหมือนที่ว่า เคยถ่ายคลิป ให้เพื่อนๆได้ดูนั่นแหละครับก็คือ เจาะหลุมใช้เครื่องเจาะหลุมนะครับเจาะดิน นะครับเจาะดิน แล้วก็นะครับความกว้างก็30 คูณ 60นะครับความลึกก็80แล้วก็ คลุกขี้ไก่ไว้รองพื้นไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็พอเราปลูกเนี่ยครับ ก็ทำให้อ้อยเนี่ย การเจริญเติบโตก็เร็วแล้วก็อ้อยก็โตดีนะครับเพราะว่าเราใช้ท่อนพันธุ์ไม่เยอะ พอใช้ท่อนพันธุ์ไม่เยอะมันก็ไม่แย่งอาหารกันมันก็แตกกอ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะให้ เจ้าของ ไร่ไอ้นี่เป็นการทดลองครั้งแรกเลยนะครับที่ปลูกแบบนี้นะครับก็เลยว่ามันได้ผล ก็เลยที่ว่าปลูกต่อๆหลังจากนี้ก็เลยทำแบบนี้กันนะครับ โอ้โหมดเยอะนะครับมดมาทำรังเนี่ยมดดำมาทำรัง นะครับเอาทีนี้เจ้าของช่วยอธิบายหน่อยนะครับว่า ปลูกยังไงวิธีการปลูกอะไรยังไงแล้วก็ผลออกมาแบบนี้นะครับ อ้าว
ก็ปลูกเหมือนเดิมเหมือนกับคลิปที่แล้วเลยปลูกสองท่อนแล้วก็ตัด
ปลูก2ท่อนคือใช้ท่อนพัน2 ท่อน
สองท่อนท่อนละสามตา
ตอนละ3ตา
แล้วก็ใช้สองท่อนแล้วก็พอมันแตกขึ้นมา
พอแตกหน่อขึ้นมา
พอแตกหน่อขึ้นมาประมาณ2 อาทิตย์ก็ตัดหน่อแยก
ตัดแยกพาไปปลูกหลุมอื่น
พาไปปลูกหลุมต่อไป
แล้วก็เหลือไว้แก้
เหลือไว้แค่สองตาแค่นั้นแหละครับ
นะครับก็คือ เพื่อนๆเข้าใจหรือเปล่าไม่ทราบนะครับก็คือ แรกๆเลยนะครับก็คือเนี่ย ก็คือตั้งวาง2ท่อนนะครับตั้งวาง2ท่อน
ท่อนละสามตา
ท่อนละ3ตา แล้วก็
ทีนี้
พอปลูกให้มันขึ้นสักประมาณ 2-3 อาทิตย์ นะครับพอมันขึ้นเป็นต้นแล้วเนี่ย ก็คือ
ตัด
ตัด เราตัดออกตัดแยกออกพาไปปลูกหลุมอื่นคือพาไปปลูกหลุมใหม่
แยก ตัดแยก ให้เหลือหลุมละสองต้น
เหลือไว้แค่หลุมละ2ต้นแค่นั้นเองนะครับ ส่วนอีก4ต้นที่ตัดออกไปเนี่ย ก็คือพาไปปลูกหลุมอื่น นะครับ แล้วก็เหลือไว้แค่2ต้นนะครับ2ต้นก็เนี่ยครับผลลัพธ์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เท่าที่เห็นมันจะขึ้นเร็วมากเจริญเติบโตเร็วมากนะครับ เนี่ย แล้วเพื่อนๆคิดดูนะครับว่าเนี่ย นี่ขนาดใส่สองตาเป็นแบบนี้ ถ้าสมมติใส่4 5 ตา6ตานะครับก็คือมันจะเบียดกันมาก เพราะว่ามันแตกกอมาก พอแตกกอมากอ้อยก็จะเบียดกันแล้วก็ ต้นมันก็จะเล็กนะครับ แต่นี้ก็คือขึ้นมาเนี่ยต้นขนาดนี้เราสามารถดูรู้เลยว่ามันต้นมันไม่เล็ก นะครับเพราะว่ามันได้กินอาหารเต็มที่กันแล้ว นะครับ นี่แหละครับแค่2ตา2ตา ผลออกมาแบบนี้เดี๋ยวผมจะพาเดินไปที่ว่าเป็นตาเดียวที่ไหนอีก อ๋อเนี่ยตาเดียวจะให้ดูตาเดียวอีกนะครับอีกหนึ่งกอ
วันนี้ตาเดียว
เนี่ยครับนี่คือตาเดียว เนี่ยดูนะครับเอาพี่หลวงนับดูหน่อยตาเดียวนี้ไอ้กอนี้กี่ต้น
4 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18นี่กำลังขึ้นมาอีก
กำลัง 18 <laughs> จากตาเดียวนะครับก็คือขึ้นมา18ต้นอ๋อ18ต้น
18
นี่นะครับตาเดียว18ต้น นะครับ
เอา
นี่ก็คือของจริง
หักไปแล้วต้นนึง
นะครับถ้าเราพูดกันโดยไม่ให้เห็นภาพก็เดี๋ยวหาว่าขี้โม้นะครับ ก็เนี่ยเห็นของจริงไปเลย18มีหลุมไหนอีกไหมที่ว่าเป็นตาเดียว
ตาเดียวตาเดียว
นั่นหรือเปล่า
หลุมนี้ก็ตาเดียว
นี่ก็ตาเดียวนี่
เอาที่สองอันนี้สอง
สองใช่ไหมนี่ตรงนี้ตาเดียว
นี่ตาเดียว
ตาเดียว นี่ดู นะครับกอนี้นี่คือตาเดียวนะครับ ตาเดียวเอาเดี๋ยวนับดู ว่าตาเดียวกอนี้ขึ้นออกมาทั้งหมด กี่ต้น นะครับ
4 7 8 10 13 14 15 15หนอ
15 หนอ ตาเดียว 15
พอ 16นี่ขึ้นมาอีก 16
10 16 16เอานนกลางนนต้นเล็กอีกต้นหนึ่ง17 17 หนอนะครับ17 17ต้นตาเดียว นะครับนี่ก็มีหลายโกเหมือนกันนะครับที่ว่าเนี่ยครับที่ว่าเป็นตาเดียวนะครับนี่ก็ตาเดียว นี่ก็ตาเดียวนะครับ ตาเดียวหลายโกเลยละครับมีตั้งสองตาแล้วก็ ตาเดียว นะครับ นี่ดูนะครับนี่ก็ตาเดียวนะครับตาเดียวนี่ก็ ขี้เกียจนับแล้วล่ะครับก็คือ10กว่าต้นเหมือนกัน นะครับ10กว่าต้นเหมือนกัน นะครับ อายุประมาณ3เดือนนะ
3 เดือน
อายุประมาณ3เดือนนะครับ3เดือน นี่นะครับก็คือ เหมือนอย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับก็คือ ไม่จำเป็นว่าต้องไปใส่หลายต้นหลาย ตาหลาย ท่อน อะไรแบบนี้นะครับ แค่ไม่เกิน2 ตานี่ก็หรูแล้วนะครับเหมือนอย่าง กอนี้นะครับตาเดียว เนี่ยครับตาเดียวผมว่าก็ประมาณ20ไม่ต้องนับเลยเนี่ยก็ประมาณ <laughs> นี่ประมาณ20ลำแล้วนะครับเนี่ยมันขึ้น นะครับขึ้นโตเร็วมากนะครับนี่ประมาณ20ลำนะครับ ก็พาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับก็คือนั่นแหละครับก็คือเราจะปลูก เพราะ ให้ขึ้นให้เป็นตาก่อน ให้เป็นต้นก่อนแล้วก็มาปลูกหรือว่าปลูกเป็นท่อนไปแล้วก็ขึ้นเป็นต้นค่อยตัดออกทีหลังอะไรแบบนี้ก็ได้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ทีนี้ก็คือที่ผมมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดู กันวันนี้ก็คือ ขอบอกเพื่อนๆซะก่อนนะครับว่า ทิ้งเนี้ยประมาณกี่กอได้หรอ30 40อ๋อ50กว่า
50 กว่า
ไอ้นี้ก็คือเป็นการทดลองนะครับคือปลูกทดลองทำแบบนี้นะครับเพราะว่าตอนนั้นก็คือท่อนพันธุ์มันไม่พอก็เลยใช้วิธีแยก
ห้า 50
แต่ว่าบังเอิญมันเกิดว่าได้ผล ทำแบบนี้แล้วก็ได้ผลก็เลย นะครับ มาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็คือ การทำแบบนี้ปลูกแบบนี้นะครับก็คือเพื่อนๆก็ไม่จำเป็นว่าจะต้อง มาทำตามลอกเลียนแบบอะไรกันแบบนี้นะครับก็คือแล้วแต่การปลูกนะครับแต่ก็คือ มาถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูก็คืออีกวิธีหนึ่งแค่นั้นเองนะครับ เผื่อได้ มีประโยชน์กันบ้าง นะครับ คือหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับส่วนเพื่อนๆจะทำแบบไหนปลูกแบบไหนอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะเทคนิคการปลูกอ้อยแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน นะครับจะปลูกเป็นร่องเป็นหลุมจะใส่หลายท่อนหลายตาไอ้นั้นก็แล้วแต่ แต่นี่ก็คือเป็น อีกหนึ่งวิธีนะครับที่ หนึ่งวิธีที่จะให้เพื่อนๆได้ดูกันเผื่อ เพื่อนๆคนไหนที่ว่า มีต้นพันธุ์น้อยนะครับก็คือ อาจจะเพิ่งเริ่ม ปลูก ยังไม่มีท่อนพันธุ์เป็นของตัวเองแล้วก็ซื้อท่อนพันธุ์ไปปลูกเนี่ย ก็คือบางครั้งมือใหม่ก็อาจจะไม่รู้นะครับ ไม่ ไปใส่มากใส่หลายท่อนอะไรแบบนี้ ก็เลยว่า จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูว่าไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นต้องไปใส่เยอะเป็น 3-4 ท่อนอะไรแบบนั้นนะครับเพราะว่าอ้อย ถ้าปุ๋ยถึงน้ำถึงนะครับปลูกระยะห่างพอประมาณเนี่ย นะครับพอประมาณเราก็อ้อยก็จะแตกกอดีนะครับ ก็ตามที่ผมบอกนะครับก็คือสุพรรณบุรี1เนี่ยครับก็คือเพื่อนๆอย่าปลูกแคบเกินไป ระยะเนี่ย ทางที่ดีที่สุดก็คือ1.50 เมตรคูณ ถึง2 เมตร1.50 เมตรถึง2 เมตรเนี่ยครับระยะไหนก็ได้แต่ว่า อย่าให้ต่ำกว่า1.50 เมตรคูณ1.50 เมตรนะครับเพราะว่า ถ้าแคบเกินไปนะครับจะทำงานลำบากมากแล้วก็ อ้อยมันจะเบียดกันนะครับ เหมือนอย่างที่เห็นอยู่นะครับที่ปลูกที่นี่ก็คือปลูก2 เมตรคูณ2 เมตรนะครับ ก็ระยะทางพอ นี่ขนาด2 เมตรคูณ2 เมตรเพื่อนๆดูนะครับเห็นไหมฮะว่าใบเนี่ยมันติดกันเลย เนี่ยนะครับ ถ้าแคบกว่านี้เนี่ยก็จะเบียดกันมากกว่านี้นะครับ ในขนาด2คูณ2พอมันขึ้นแต่โกขึ้นมาเนี่ยใบชิดกันหมดเลย นี่นะครับเห็นไหมครับก็คือจะมองไม่เห็น พื้นเลยเนี่ย เบียดเสียดกันเลยนะครับเพราะว่าอ้อยสุพรรณหนึ่งมันแตกกอเยอะ ก็เลยใบอะไรมันเบียด นะครับ ครับก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กันบ้างนะครับวันนี้ก็ถ่ายทำให้เพื่อนๆได้ดูกันแค่นี้นะครับคอยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ